ครับ
ราะว่าเราให้การสนับสนุนกับการฟิตซ้อมของลูกเรือ
ใช่
นะครับเขาก็มีกำไรกันนิดหน่อยก็ไปบริหารจัดการกันเองเนาะ
ครับ
ก็ดีฮะดีฮะกีฬาไทยๆก็จะอยู่กับคนไทยนะครับตลอดไปนะครับ ก็ดีอ่ะ
ก็ถือว่าใครเป็นแฟนคลับใครก็หาซื้อกันครับ
เออซื้อไปใส่ก็ได้เท่นะครับ
ในในสนามก็มีในเฟซในไลน์ก็มีนะครับ
เยอะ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 
มีครับ
เยอะ
ช่วยสนับสนุนทีมกีฬาเรือยาวกัน
คู่นี้ก็จะเป็นเรือจากกองทัพเรือครับผู้กองบุญส่งฝากไปด้วยเก่า
แล้วก็พี่ออด พี่ออด
ครับ
ใหม่สองตัว
ร้านผมก็ออกปีนี้ก็ออกไปเป็นแสนนะ
จบข่าว
เออ
เรือเนี่ย
ทีมเรือเนี่ยนะ
ทีมเรือเนี่ยแต่ไม่โฆษณาแล้วครับ
ครับ ครับ
เพราะขายดีอยู่แล้ว
คิงสปอร์ตเนี่ยนะ
<laughs>
ไก่จะออกแล้ว
<laughs>
นิ่งแล้ว
ครับ
ระหว่างตีบุญลือเขากลับไปนั่งแปดแปดเหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อน ตีบุญลือขวัญทับทิมคนบ้านวังตะนุย
อ่า
พายท้ายโดยปุ้ย
ยังไงยังไง
นะครับ
ประดาทองแปดแปด
ผม คู่นี้เนี่ยผมอยากจะให้พี่น้องนั้น ดูการออกจากต้นทุน
ครับ
นะครับแต่ถ้าสามร้อยเมตรเนี่ยผมไม่รับประกันความมันแล้ว
ครับ
อาจจะระเบิดนะฮะอาจจะระเบิดเพราะว่าสามร้อยเมตรเนี่ยผมเชื่อสองร้อยเมตรเนี่ยผมเชื่อแล้วเกินพี่อ่อน
อืม
น่าจะระเบิดแน่
ครับ
นะครับเพราะว่าตามที่ด้วยประสบการณ์นะพี่อ่อนนะ
ครับ
ด้วยประสบการณ์เนี่ยระเบิดแน่ครับสองร้อยเมตรแต่สองร้อยเมตรไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะดึงกันถึงขนาดไหนครับต้องดูฮะต้องดู
ส่วนกองทัพเรือก็ แม่หัวนี่เรือโทท้ายนี่ผู้หมวด ละออเอี่ยมลึกนี่เรือโท ออก
ออกมาแล้
เอาแล้วจ้า
ว
ไม่เสียเวลาแห่งการรอคอยไอ้คู่นี้แล้วมั้งไงใส่กันฟันแลบเลยว่าแชมป์เมื่อปีที่แล้วก็คือเจ้าแม่ประดูทองกองบัญชาการหน่วยต่อสู้การสยานและรักษาฝั่งส่งกำลังพลมาปฏิบัติการจิตวิทยามวลชนอาจารย์ขวัญทองเคยบอกว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานของเขาประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานของเขาเอาละเว้ยเรือตีละโทละออเอี่ยมลึกละออเอี่ยมลึกว่ายังไงจะไล่สับกับตีบุญลือขวัญทับทิมได้ไม่ได้ตีบุญลือตีบุญลือบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไล่บีไล่บีแต่ว่า นั่นไม่สนใจครับหนีเดียว
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปแต่แปดแปดการไม่ปล่อยครับเลิกเรียกว่ามวยถูกคู่หมูถูกเตียงเตียงถูกนอนแต่นอนคนละที่ไว้ประดูบอกว่าเที่ยวนี้หนีอย่างเดียวเราน้ำสีแดงเจอแปดแปดบอกว่าพยักร้ายไม่มีวันตายจะทันไม่ทันเดี๋ยวนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันไปต่อไปตาต่อตาร้อยสิบดวงตาใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ไม่รู้ว่าใครจะหนีใครจะอยู่ใครจะเปิดใครจะไปเปิดก๊อกสองนั่นคือทีมงานของเทพนรสิงห์แปดแปดเริ่มจะเปิดก๊อกสองไว้เริ่มจะเปิดก๊อกสองเอาไว้ประดูประดูประดูเริ่มเปิดก๊อกสองไล่บีไล่หนีมาไล่หนีมาจะหนีพ้นหรือไม่พ้
เอาแล้วเว้ยฉีกความมันกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมาดูไล่บนไล่บี้แปดแปดภายแรงเสียงนี้แปดแปดจะดีแล้วแปดแปดจะดีแล้วแปดแปดจะดีแล้วแปดแปดมาดูแปดแปด
น มาดู
มาดู
แปดแปด
มาดู
แปดแปด
มาดู
แปดแปดโอ้โห
มาดู โอ
นี่ผมบอ้กแล้วว่าดูตอนออกครับพี่น้องครับ
ไอ้ แม่
ดูตอนออก แม่ พี่น้องครับถ้าพี่น้องไม่ตบมือให้เรือคู่นี้ใจดำครับใจดำจริงๆครับ โอ้โหสนุกครับ แม่ ครับผลการตัดสินครับกรรมการยกธงล่องน้ำ สีน้ำ น้ำเงินเทพนรสิงห์แปดแปดชนะครับในเที่ยวนี้
ฆ่าฉันที่ตาย เสียยังดีฝ่า มาทรมาน
โอ้
ไอ้เรื่องดีกันนั้นสายเกินแก่
แม่
อย่าช้าสิ
จ้า
ช่วยทีเมื่อเธอไม่แล อยู่ไปฉันคงตายแน่ ด้วยเป็นแผล อยู่ที่หัวใจ
โอ๊ต
โอดสิลูก
จับไปต้นทุนครับ
อ่า